สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ตอบแทนด้วยความรัก บุคคลพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยการกล่าวคำจริง การแสดงออกทางกายวาจาที่อ่อนโยนนุ่มนวลที่ให้ความชุ่มชื่น ให้ความเย็นใจแก่ผู้พบเห็น ล้วนออกมาจากใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุข เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ และรอยยิ้มพิมพ์ใจ อันประดุจพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ใครได้พบเห็น ก็อิ่มอกอิ่มใจ ส่วนผู้ที่มีจิตใจพยาบาท อาฆาตมาตร้าย ย่อมเป็นบุคคลไม่น่าเข้าใกล้ หรือไม่น่าคบค้าสมาคมด้วย เพราะจิตใจที่มีแต่ความผูกโกรธ มีความฟุ้งซ่าน พลุกพล่านไปด้วยไฟพยาบาท ใจขุ่นมัวขัดเคือง คิดแต่จะปองร้าย คิดแต่จะเบียดเบียน เปรียบเสมือนกับน้ำที่เดือดพล่าน มีควันไอพวยพุ่งอยู่ หรือเหมือนภูเขาไฟ พร้อมที่จะระเบิดออกมาใส่สรรพสิ่งที่อยู่ใกล้เคียงให้พินาศไปในพริบตา คนที่มีใจเช่นนี้ เพราะขาดสติคอยเหนี่ยวรั้ง และขาดความเมตตากรุณาที่คอยกล่อมเกลาจิตใจ ซึ่งวิธีที่จะให้เกิดสติได้อย่างสมบูรณ์ คือต้องเจริญสมาธิภาวนา และหมั่นเจริญเมตตาให้ใจมีความละเอียดอ่อนอยู่เสมอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในโกณวัควนาความว่า บุคคลพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยการกล่าวคำจริง บุคคลผู้เปี่ยมด้วยความโกรธ จะไปแห่งหนตำบลใด ย่อมไม่มีความสุข แม้จะอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ทาน้ำหอมชั้นดีมากมายเพียงไร แต่งตัวสวยงาม มีเครื่องประดับประดา งดงามปานใดก็ตาม ถ้ายังมีจิตใจที่หมองมัว มาด้วยความโกรธ หน้าตาก็ไม่ผ่องใส ผิวพรรณก็ไม่สดชื่น หน้านิ่วคิ้วขมวด สีหน้าแววตาไม่อ่อนโยน กล้ามเนื้อที่บริเวณใบหน้า ที่แขน ที่มือ ที่หัวใจ จะเกร็งไปหมด เพราะเลือดฉูบฉีดด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรง ความงามภายนอกก็ไม่อาจปิดบังความไม่งามภายในใจได้ ซึ่งหากไม่รีบขจัดแก้ไขแล้ว ความไม่พอใจต่างๆที่สั่งสมมากเข้า จะกลายเป็นความผูกโกรธ จนกระทั่งกลายเป็นความพยาบาทอาฆาต สิ่งเหล่านี้เป็นนิวรณ์ขัดขวางการทำความดี ทำให้ใจเป็นทุกข์ เหมือนไฟเผาลนอยู่เป็นนิจ ส่วนความเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข มีความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดี ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นความรักที่บริสุทธิ์ประดุจมารดารักบุตรของตน ความเมตตาจึงมีอานุภาพส่งผลให้เกิดความสุขและความเย็นใจทั้งผู้รับและผู้ให้ กระแสอันชุ่มเย็นนี้สามารถพลิกใจของผู้ไม่ปรารถนาดีให้กลับตัวได้ ดังเรื่องของนางอุตรา ในสมัยพุทธกาล ท่านบุญณเศรษฐี แห่งเมืองพาราณสี มีธิดาชื่อนางอุตรา ท่านได้ยกนางให้เป็นภรรยาของบุตรสุมนเศรษฐี แห่งเมืองราชคฤห์ ความจริงบุญณเศรษฐีไม่ค่อยเต็มใจนัก เนื่องจากครอบครัวของสุมนเศรษฐีเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่ด้วยความที่คุ้นเคยกันมาก่อน แล้วยังถูกวิงวอนขอร้องมากเข้า บุญณเศรษฐีจึงจำใจยกให้ เมื่อนางอุตรามาอยู่กับครอบครัวของสามี นางไม่มีโอกาสได้ถวายทานหรือฟังธรรมเลย วันเวลาผ่านไปได้สองเดือนครึ่ง เหลืออีกประมาณสิบห้าวัน ช่วงจะหมดเข้าพรรษา นางมีความปรารถนาจะทำบุญให้ทาน เพื่อสั่งสมบุญกุศลตามแบบของอริยประเพณีที่ดีงามของพุทธศาสนิกชน ผู้มีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัย นางจึงส่งข่าวไปถามบิดาว่า เพราะเหตุใดให้มาอยู่ในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งไม่ชอบการทำบุญกุศล เหมือนลูกถูกจับขังไว้ ถ้าหากคุณพ่อจะทำให้ลูกเสียโฉมแล้ว ให้ไปเป็นคนรับใช้เขา ยังดีกว่าให้มาอยู่ในตระกูล สุมนเศรษฐี ผู้ไม่รู้จักทำบุญกุศล แม้แต่พระภิกษุลูกไม่ได้เห็นเป็นสิริมงคลเลย เมื่อบิดารู้ข่าวเช่นนั้น รู้สึกไม่สบายใจ จึงส่งทรัพย์ไปให้ หนึ่งหมื่นห้าพันกหาปณะ พร้อมส่งข่าวไปว่า ในเมืองนี้มีหญิงคณิกานางหนึ่งชื่อสิริมา ถ้าลูกก็จ้างเธอให้มาดูแลสามี โดยจ้างค่าจ้างวันละหนึ่งพันกหาปณะ ลูกจะได้มีโอกาสทำบุญตามชอบใจ เมื่อนางอุตราไม่รอช้า รีบส่งคนไปเชิญนางสิริมาพลางพูดว่า สหาย เธอจงรับเงินเหล่านี้ เพื่อช่วยดูแลสามีฉัน สักครึ่งเดือนเถิด เมื่อนางสิริมาเห็นค่าจ้างเป็นจำนวนมาก ถึงเพียงนั้น จึงรีบรับปากทันที นางอุตราได้ขออนุญาตและบอกความปรารถนาของตนที่ต้องการทำบุญถวายทาน และฟังธรรมตลอด สิบห้า วันนี้ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว นางอุตราได้กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมาฉันภัตตาหารที่บ้านของนาง และยังได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ จนถึงวันมหาปรวนา ซึ่งการทำบุญครั้งนี้ นางอุตราได้เป็นแม่งานในการจัดงานกิจทุกอย่างทั้งหมด คนรักบุญมักจะหาเหตุสร้างบุญ ส่วนคนรักบาปมักจะหาเหตุสร้างบาปได้เสมอ ก่อนถึงวันมหาปรวนาหนึ่งวัน สามีผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิของนางอุตราได้ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง พลางมองไปทางโรงครัว เห็นนางอุตรากำลังง่วนอยู่กับคนงาน เนื้อตัวขมุกขมอมไปด้วยเถ้าขม่นควัน เตรียมจัดแจงภัตตาหารอยู่ไม่ยอมพัก จึงคิดว่า นางช่างโง่เขลา ไม่รู้จักอยู่สุขสบาย มัวแต่ไปอุปถากสมณะศีรษะโล้น คิดดังนั้นพลางก็ขำหัวเราะ แล้วเดินไปที่อื่น นางสิริมายืนอยู่ใกล้ๆ เห็นกิริยาสามีของนางอุตรา ก็ลืมตัวสำคัญตนผิด เกิดความหึงหวง และโกรธนางอุตรา นางเดินเข้าไปในครัว ตักเนยใสที่กำลังเดือดพล่าน ตรงรีบเข้าไปหานางอุตราทันที นางอุตราเห็นกิริยาอาการของนางสิริมาที่เดินเข้ามาด้วยความโกรธ จึงแผ่เมตตาไปถึงนางว่า หญิงสหายของเรานี้มีอุปการะต่อเราเป็นอย่างมาก เราทำบุญกุศลเพื่อหวังความสุขในพระนิพพาน ถ้าเราโกรธก็จะเวียนว่ายตายเกิดผูกพยาบาทอยู่ในกามภพนี้ บุญคุณของหญิงนี้มีมากมายนัก เพราะนางของเราจึงได้โอกาสถวายทานและฟังธรรม ถ้าเรามีความโกรธต่อนางสหายนี้แม้แต่น้อย ขอเนยใสนี้จงลวกเราเถิด ถ้าหากไม่มี ขออย่าได้ลวกเลย เนยใสเดือดพล่านที่นางสิริมาถือมา ได้ถูกราดลงบนศีรษะของนางอุตรา แต่ด้วยอานุภาพแห่งการเจริญเมตตาจิต เนยใสที่กำลังเดือด ได้กลายเป็นน้ำเย็นชโลมกาย ไม่สามารถทำอันตรายต่อนางได้เลย ฝ่ายนางรับใช้ของนางอุตรา เห็นนายถูกทำร้าย ต่างรุมทุบตีนางสิริมาจนล้มลงพื้น นางอุตราเห็นดังนั้น จึงรีบเข้าไปห้ามปราม และได้ถามถึงสาเหตุที่มาทำร้ายตน เมื่อรู้เรื่องราวแล้ว จึงกล่าวสอนและให้ไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำอุ่น ทาด้วยน้ำมันที่หุงถึงพันถึงร้อยครั้ง เมื่อเห็นเช่นนั้น นางสิริมาเริ่มสำนึกผิด คิดว่าตนได้ทำกรรมหนักไปแล้ว จึงให้จึงได้ขอโทษนางอุตรา ด้วยการหมอบลงแทบเท้า กราบขอขมา นางอุตรากล่าวว่า เราเป็นผู้มีบิดา ฉะนั้นให้ท่านไปขอขมาต่อบิดาของเราเถิด หากบุญนาเศรษฐีผู้เป็นบิดาในวัฏฏะ และบิดาในวิตกะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสองท่านยกโทษให้ เราก็จะยกโทษให้เช่นกัน นางสิริมาตอบว่า รู้จักแต่ท่านบุญณเศรษฐี แต่ไม่มีความคุ้นเคยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางอุตราฟังนั้นจึงรับอาสาพานางไปเข้าเฝ้า เพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันมหาปราวนา พระศาสดาพร้อมภิกษุสงฆ์จะเสด็จมารับภัตตาหารที่บ้านของนางคือสักการะมา แล้วขอให้พระองค์อดโทษด้วย นางสิริมาจึงกลับไปที่บ้านของตน สั่งให้หญิงบริวารตะเตรียมอาหารที่ปาณีตต่างๆ พอรุ่งเช้าก็ถือเครื่องสักการะ พร้อมด้วยโภชนาหารที่เตรียมไว้มายืนรออยู่ แต่ไม่กล้าใส่บาตรภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นางอุตราเห็นเช่นนั้นจึงรับสั่งสิ่งของทั้งหมดมาจัดถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย หลังจากเสวยภัตตาหารแล้ว นางสิริมาพร้อมด้วยบริวาร ได้เข้ามาหมอบลงใกล้แทบพระบาทของพระบรมศาสดา พระพุทธองค์จึงตรัสถามนางว่าไปทำความผิดอะไรมา นางสิริมาเล่าเรื่องทั้งหมดตลอดจนถึงการได้รับคำแนะนำให้มาขอขมาต่อพระองค์ เนื่องจากรู้ตัวว่าทำผิด และรู้สำนึกถึงอุปการะของนางอุตรา พระศาสดาตรัสถามนางอุตราว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอคิดอย่างไร นางกราบทูลว่า หม่อมฉันคิดว่า จักรวาลแคบนัก พรหมโลกก็ยังต่ำเกิน แต่คุณของหญิงสหายของหม่อมฉัน นั้นยิ่งใหญ่นัก เพราะหม่อมฉันอาศัยเขาจึงได้ถวายทานและฟังธรรม ถ้าหม่อมฉันมีความโกรธต่อนาง ขอหน่วยใสที่เดือดพล่านนี้ จงลวกหม่อมฉันเถิด ถ้าหากไม่มีขออย่าลวกเลย และหม่อมฉันได้แผ่เมตตาไปยังนางสิริมานี้พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสชมว่า ดีแล้ว ดีแล้วอุตรา การชนะความโกรธ เช่นนี้สมควร เพราะธรรมดาคนมักโกรธ พึงชนะด้วยความไม่โกรธ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา นางสิริมา พร้อมกับหมู่ญาติทั้งหมด ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า ความคิดร้ายผูกพยาบาทจะขัดขวางหนทางบุญ และกัดขวางไม่ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่หากทำใจให้บริสุทธิ์ มีสติ หมั่นเจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ หมั่นแผ่เมตตาอันไม่มีประมาณไปในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ย่อมทำให้เกิดความเย็นกายเย็นใจ ใจจะมีพลังมีอานุภาพ มีดวงปัญญาสว่างไสว ปลอดโปร่งแช่มชื่น เบิกบานผ่องใส สมดังพระพุทธพจน์ที่ว่า บุคคลเมื่อรักษาคนอื่น ชื่อว่ารักษาตนเอง ดังนั้น ผู้รักษาผู้รักตนปรารถนาให้ตนมีความสุข พึงมีจิตประกอบด้วยเมตตาเช่นกัน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ